ให้ไก่แห่
ห้องปู่ด้วยเหรอ ปู่ มาเอาเสื้อผ้า
เอาเสื้อผ้า
ขึ้นมาพี่
ขึ้นมาพี่
พี่น้อง เดินทางกลับ บ้านนาโมงเลยเด้อพี่น้องนะ
ได้ปลากราบสบายดีพี่น้อง
สบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้
ฟังไทยฟังลาวเด้อพี่น้อง
อ
ไปทางเมืองนอกเด้อพี่น้อง ได้ปลามาฝากงาพี่น้องเอ้ย
มีของหลายอย่างอยู่พี่น้องเขาที่เมืองมีฝากหลายคนอยู่ อามาแต่ละเทื่อบริมามือเปล่าเนาะพี่น้องเอ้ยคันนอกจากเขาจำเป็นเนาะ
แม่นคือเฮาอันเอาเครื่องไปให้อัน บ่พามเฮากะมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นซื้อเครื่องน้ำเฮาแหละให้ไปฝากเพิ่นเฮาเฮาก็จะไปหั้นนะ
อืม
ตะกี้เฮาก็ บ่ได้สู่ไปหาเพิ่นดอก เที่ยวกับเพิ่นกันแม่นพี่น้องกันบ่เฮ้ย
พี่น้องกัน
แม่นละพี่น้องพี่น้องกันเด้อ
แต่มี เอฟ ซี เม่นไปหาอันเท่าซุย อ่าคันมี อ่าบักไก่บ่เบิ่งเด้อพอผ่านเลย เท่าซุยมันก็เออเอาที่สบายใจ <laughs> โอ้น้องกูก็จะได้เรื่องคักเนาะ
เป็นอ้ายน้องกันเกือบซ้ำอ้ายน้องก็บ่เคยไปได้ได้
อ้ายน้องกัน
แม่นละพี่น้อง
ไอ้น้องกัน
แม่น เป็นพี่น้องกันซ้ำอ้ายน้องกันนั่นแหละพี่น้อง
ก็เพราะว่า
แม่นผู้อื่นเนี่ย
มันก็มันก็คงจะคิดว่า มือเจ็บมือโซ่หรือว่ามือตายเนาะ ก็มันบ่มีผู้ใดดอกที่มาถิ่มมันนั่น คนที่เม่นนะก็มีแต่อ้ายน้องเดี๋ยวที่มาถิ่มมันมันคงคิดเท่านั้นแหละเฮาคือกันพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาเจ็บเฮาตายหรือว่าเฮาป่วยเนี่ย บ่มีไผเบิ่งเฮาดอกนอกจาก เอ่อเอ้ยน้องเฮาเนาะ ฮอดนี่พี่น้องฮอดบ้านหลังสิบล้านเลย
หลังหลังสิบล้าน
เนี่ย
ยังบ่ได้ดีเนาะ
บ้านในฝันมื้อแลงเพราะว่าสิฝันเอามื้อแลง
เอาจักร้อยล้านนี่บ่
เออ ยังมีคนส่งกันเขาส่งน้ำอยู่บ่นี่ ยังมีคนกักโตอยู่บ่นี่
เออน้ำขิงคนสวย
บ้านเจ้าจ่อยเปิดไฟไว้อีกนะบ้าน
ตอนทำจริงว่าอยากเปิด
อ่าน ไฟหน้าบ้านนะเปิดไว้บ่นะ จอยไปใส่ เออ หมอเถาไม่เถาอยู่อยู่ห่านข่าว
ติดกันเท่าไรแม่เฒ่าซะจอยแล้วกันน้องแบงนี่ อันเพิ่นไปเห็นแม่เฒ่านะเฮ้ยนอนตักไปเบิ่งคลิปซอนางเด้อพี่น้อง ไปเห็นนะนอนตักเพื่อแล้วก็หอมแก้มอีกได้เห็นซะจอยนะก็เพื่อกันอยู่หั่นแหละ เพิ่นให้นอนก็คือสินอนแหละเพิ่น เนาะเฮ้ยเนาะ
เออ
ติดกันพี่น้องเอ้ยแต่ได้มา สมมติว่าเฮืองมาบ่มีน้องแบงมาเพิ่นก็ถามแหละแบงเด้แบงเด้เมื่อคืนนี้ซะจอยก็โทรหาสิบโมงบ่เฮ้ย
โอ้ยกว่าสิบเอ็ดโมงกว่า
เออสิบเอ็ดโมงปลายพี่น้องสาวจอยโทรหาไอ้อ้วนนอนแล้วเมื่อแล้วไอ้อ้วนนอนแล้ว <laughs> โอ้ยไอ้อ้วนนอนแล้วไอ้อ้วนนอนแต่เก้าโมงว่ะไอ้อ้วนเมื่อยว่ะโอ้ยว่า ว่าอยากร่วมกับไอ้อ้วนเพิ่นว่า <laughs> ไว้โทรหาเจ้าได้โทรหาไอ้อ้วนคิดฮอดว่าจักเดี๋ยวมื้อแลงสิพาเพิ่นไปหลินน้ำสาวจอยพี่น้องเอ้ย ช่วงหนึงนะเฮาบ่ได้มาเพราะว่าฝนตกแน่แล้วก็เครื่องก็คลายเครื่องแน่หั้นนะเฮ้ยเนาะ ตอนไหนก็เกี่ยวข้าว
มาแล้วสู ใครอยู่เพื่อน ขายเพอเยอะ โอ้สบายไกลแท้ คือสบายอยู่ไกลแท้ มานั่งมาหมกพี่น้อง มีตื่นแล้วพี่น้องสบายดีลูก
เมาโลดพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อ
อยากนอนเด้
เด็กน้อยอีกเลย
นอนไหมลูกนอนนอนเด้อ
เดี๋ยวใกล้ฮอดเทือนนะลูก
โอ้คิดฮอดย่าสะพายย่าบ่ลูกบ่
ย่าบ่พูดได้เลยว่าจะมานี่ลูกมื้อนี้
อยากนอนแต่ว่าสิฮอดเฮือนแหละนะแล้วก็เลยแบบว่า อยากหาย่า เดี๋ยวแล้วมาทางนี้มันไกล
เนาะแป๊บเดียวเนาะ
สามีเอาปลาไปให้ย่าเด้อเอาเอาขึ้นมาเบิ่งลูกปลาน่ะลูก
หนูบ่กล้าจับปลา
มัน
บ่จับกันยายลูกบ่จับขึ้นมากันยายลูกไปฮอดฮอดเทือนยังจับขึ้นมา
จักได้จักโตเนาะเฮ้ยได้ฮอดฮอดอยู่สองโลน่ะ
หลายโตอยู่ ฮอด
อืม ปลานิ้นบ่ได้ซื้อมาให้อีแม่กินแต่โดนเลยเราคือสิอยากอยู่
ผู้ผู้เจ้าเลี้ยงงัวเถิก
อืมเพิ่นสิฮู้อยู่บ่ว่าเฮาได้สุดมาให้เพิ่นเนาะมื้อนี้
ปู่เก้าเรื่องนะพี่น้องบ่ได้สนใจกับผู้ใดได้นะเลี้ยงแต่งัว
แม
ตื่นมากันหนึ่ง่เขาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย
น เพิ่นใจดีเลยพี่น้อง
แม่แม่
ย่าย่าสมีแล้วห้องหากับเมื่อวานนี่ได้เพิ่นสิว่าอ้าวคือมาอีกเลย <laughs> ยังเฮ็ดภารกิจบ่แล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็เครื่องก็บ่ทันได้เอาให้อัน อันเพิ่นนำเนาะยังคาอยู่รถอยู่กันเลยว่าโอ้ยมื้อนี้สิว่างๆมื้อนี้นะ น้องแบ่งกับเมารถพี่น้องเอ้ย โอ้มาเป็นจุ่มเลยเฮ้ย
ไปน่ะ
พี่น้อง ยิ้มเป้ยแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่ เอาเครื่องดาวเรืองพี่น้องเอามายังเนี่ย
มาลุงทุ่งทั่ว
เจ้าของไพ่ของยาพี่น้องมัน
เป้านี่กับพ่อกระเป๋า
ฮะโอ้ย ดาวเรืองสิมากินแกงน้ำมันเจ้าได้เนี่ย
งงว่าแต่ปากซอง
ได้ได้ยังไงมาได้แต่ปลาสองโล ข้าวมา
เออ
วันนี้สองโล
ก็ได้กินแรง
อะไร
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยสวยงามแท้
โอ้
หาลอยมาเด้อนี่
เผ็ดพี่น้อง
เผ็ดเผ็ด
อ้าวซื้อใช่ไหม
จะมีลูกยืนหางยาวไว้
ซื้อ
อ้วนอ้วน
เป็นหงเลย
ยืนหางยาวไว้แขนเราจอไว้
เผ็ดอีกได้พี่น้องว่ามือนี่
เอาไว้ลูก เห็นได้กอดรถกอดรถ เออ
เมื่อบ่สั่งกันเลยอย่ามากอ้าวไปใส่เบิดชูบัน
เออ
โมโล
เมื่อเลย
เจ้าไปสั่งหาเอาเมื่อเอาเมื่อ
หิวเขาจะสิตายมือนะเว้ยเอ้ยเนาะ
ฮะ เออแม่นแล้วบริสั่งแล้วของเราไปเอาคนป่วยเนาะ
เออ
อืม
เออ
ไปแล้วก็เมื่อเลย
เอาคนป่วยแล้วจังว่ามา
เขาเอาคนป่วย
ก็เดี๋ยวสิมีแต่มึงไปสนุกมาแล้วบ่เห็นหอนล้านบ่เห็นไผอ้าวเมื่อเบิดติชูอือ
ใกล้ว่าโอ๊ยเมื่อเมื่อนี่แหละคนนะ
อืม
โอ้ย
ข้านก็ไปก็มาเนาะ
เออทางกันยังยากซะไกลไกลไกลซะ
ข้าน ข้านก็ไปก็มา
มือนี้ได้ใครแน่มาทางโรงเรียนมันเริ่มมาแล้วแล้วมันจะเก็บให้มันหายแล้ว
มา วัดเสื้อผ้ายังอยู่เอ้า เขาเมื่อบ่เบิดบ่หรือยังสิมาอยู่
บอกอันบอกซะนะกูให้ว่ามันในเหงเขากระตาผู้สาวเลย
ยังเหมือน เจ้าคือนะแท้ คือดำแท้
แม่ดำแต่มือเกือ
อย่ามาทางนี้ได้
เจอกันหมดตัวโอ้ยเลี้ยงงัวตากแดดบ่ได้อยู่นี่
สบายดีนะ สบายดีกล้องปะ
ไม่ได้
บ่แม่ดำมาแต่เกิด
อ่ะสบายดี
ไอ้ลูกลูกลูกค้า
อืม
วี ไอ พี มาแล้วแม่
เมื่ออายุมื้อนี่
แม่ ลูกค้าวี
บ่
ไอ พี จะมา
จะหน่อยเนาะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิจ่อย
โอ้ยาเลยนะ
อะไรไปอัน
ฮะ
อ๋อไก่นะเออเดี๋ยวเราไปกินอยู่อยู่ไสก็ได้เดี๋ยวเธอตะภาพบ่
เออ เดี๋ยวแต่แล้วแต่นะ
เออไปกินเรือตะภาพเนาะ
โอเคโอเค
เออเออ
เดี๋ยววันนี้ไป
พอพอดีได้อันเครื่องไปให้ดาพามเด้อ
ทักทายคุณภาพไปกินอยู่หันเนาะพี่น้องเนาะ
เออ พอดีเราเรื่องเอาได้คอมมาฝากตะภาพนำ
เออพอดีไปร่วมกันอยู่หันจ้ะ
ใส่เสื้อแขนสั้นแขนยาว
ได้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 
อืมอืม
ได้ทุกคนเนาะ
แมวนี่ไม่เครื่องให้ปูนะส่งกับเสือให้ปูอยู่รถนะปูไปใช้เลย
ปู่พี่จุงงัวแล้วเห็ดขอกไก่ห้ากันแล้ว
พอนนั่นนี่
พอน้องแทนมานำเอาบอกสิงไปหลากรถพี่น้อง โอ้กระเป๋าเงินเบิ่งเบิ่งคนเนี่ย
เอา
มีแต่ใบดอลลาร์
เออดอลลาร์แบงค์ห้าร้อยก็มีอยู่นี่
เออ
หายากเลยพี่น้องไอ้แบงค์ห้าร้อยเดียวเนี่ย
ยังเก็บไว้ได้อยู่
สามี พอบดเอาห้องยาเจ้าเนี้ย เอาไปซื้อยังก่อนเล่ป่ะ ซื้อขนมเล่ไหมอ้วนบดเอาห้องยาไหม
อ้วนนะอย่าดีกว่าอย่าดีกว่า
แล่นโลด
เอาบ่เอาเอาบ่นะเงินยาเดี๋ยวจะบ่เอาบ่เอาบ่เลยสิเอาให้เอาบ่
ใช้เงินเจ้าเด้เงินสองพันเจ้าเด้
นี่
เงินสองพันเจ้าเด้
เจ้า
เออเขาเอาไว้บนนอน
เอออยู่มันนอน
อยู่ในแม่นี่เอาไว้ในแม่ สิไปซื้อน้ำปลาน้ำยาบ่ซื้อน้ำปลาน้ำยาบ่อันเฮาน่ะสิว่าสู่พักมื้อน่ะแม่ อันสาวนางน่ะปั้นน้ำปั้นให้สามี เดี๋ยวสามีน่ะถามน้องกินอยู่บ่บ่บ่อยาก
อืม
เดี๋ยวสาวนางก็ปั้นจอกนึงเนาะ มาแล้วแล้วสามีกินบ่หมดแล้วสามีไปไว้ตู้เย็นเดี๋ยวเฮามาเพิ่นบอกแม่แม่เฮาอยากน้ำปั้นเลยแล้วเอาสาวนางว่าถามคือบ่อยาก
อืม
เขาอายเขาบ่กล้าเว้าแม่ได้ดูจนมือของเอ่ยจองหนึ่งตัวเรือนะโอ้ยเห็นกระบาบลูกครัว
นี่เขาอายบ่ลูกเจ้าอายบ่
เขาอายเพิ่นว่าแฮงอีต้นเนี่ยกินจะมาจองหนึ่งบ่ลูกบ่โอ้บอกเขานั่งเหรอลูก
โอ้ยาที่สายเสือ
โอ้ ลูกเพิ่นเด้อว่า หิวน้ำสิว่าบ่จะปากอันปากขาวเมื่อ
เพิ่นนะบ่
ไป
เอออาย
ไปเนาะ
ใช่
ไปบอก
เออไป
ทำ
จังน้อยนะ
หกขามไหม ไป
มัน
ไปเบิ่งเขาไปเบิ่งเขา
ไหน
ว่าจุมเจ้าสิเกี่ยวได้บ่นะ
เออ
เออ
แบ่งพี่ชาย ครูใส่เกลือแบ่ง ดีเกี่ยมันสิมีแป้งเนาะ
ครับบ่ลูก
ฮะ
ขับเป็นเยอะ
เป็ด
ฮะ
มาเอาขับแทน
ถือดู ถือกล้องด้วยสิครับสิติดรถให้ครับนี่
คือเห็นนะ แม่นว่าติด
เอ้าเบิ่ง
โบเขาย่านอย่าติด <laughs> อ้ายนายอย่าครับ
เอาเอาไปเนาะ
แบ่งไปคืนทำไมแม่ <laughs> ไปขับแม่ไปยัง
เจ้าก็มาหาเรื่องแต่ว่า อุ้ยเนาะ เมื่อปากช่องวะ
เอาเอาแบบแม่
ไม่ได้ไกลๆแบบนี้
เขาย่าน
พอแล้ว
อย่าแห้เขาย่าน
เอาไปคืนนะแม่บอกว่า
เกิดมาละ
อย่านะ
รอเขาย่าน
ไอ้อ้วนขึ้นภูราคาเลย
อ้วน
เฮ้ย
โอ้เจ๊
ไป ไปไป
ไอ้ไว้
ไอ้คือใจว่าว่าเจ๊ ได้พี่พี่
เฮ้ยเฮ้ยลูกสิโต๊ะนะ เฮ้ยพอแล้วมันสิรถ
เธอยา
พอแล้วโอ้ยรถ ถอยหลังค่ะ
ไปละ
จับ <laughs> จะเป็นเจ้าบ่มีอย่างเลยเนาะโอ
พี่เป็น้เป็น
ย
ไป
พอแล้ว
ไปบังนะ
ลูกข่อยหัวใจวาย <laughs> อีทนลูกข่อยเด้
ไปเบิ่งนะ เบิ่งเขามาครับ
เฮ้ยอาขอป้าขอป้ากระเป๋าไว้อยู่ไหนนะ ไปใส่
ไปเบิ่งเขากัน
เบอร์เบิ้งเลือดเลือดเบอร์เบิ้งเลือดอยู่เนี่ย
ไอ้เป็นลาวา ฮะ ไอ้เป็นลาวา ไอ้ที่เป็นลาวา ที่หัวนี่เป็นลาวา ใส่ ใส่พ่อเจ้า
พูดได้ปูเจ้า กูเลี้ยงง่วย
โอ้ คือใส่แต่งัวเถิกแถใส่น่ะ
ป้าถุงหน้าพี่น้องกำลังเริ่มเลี้ยงเลยพี่น้อง
อืมเดี๋ยวมาดึง ใช้ไก่แห่
ห้องปูด้วยเหรอ ปู มาเอาเสื้อผ้า
เอาเสื้อผ้า เดี๋ยวขึ้นมา
ขึ้นมาเด้อจ้ะ
ขึ้นมาเด้อ
ขึ้นมาพี่จ้ะ
ขึ้นมาพี่ แห้งแห้งแม่
เป็นห้อง เป็นห้องปู่เพิ่นพี่น้อง
เร็ว ปวด
ขึ้นมาพี่สิลูก ห้องดูห้องใหม่ดู
โอ้
ปู
โอ้
ขึ้นมาพี่
ขึ้นมาพี่
เออดูดิเราเลี้ยงงัวพี่น้อง โอ้โห
เกี่ยวเนี่ย
เจ้าหยาวลูก
หืมเขาเขาเอาไว้เห็นยังไงเขากิน
ไปกินเนาะไปลูกเข้ามาผมมาแดดไหม
จะไป
เออ
ไปกุกขา
ไป
มันวิ่งงูได้บ่อย
ไปแล้วลูก
บ้า บ้าบ้ายังก็เป็นไปมา ไอ้นั่งอยู่
นั่งได้ลูก
ได้มันเปื้อน
มันเปื้อนบนนั่งเลยยัง โอ้ยเด็กหน่อยพี่น้องบ่เคยมาส่วนบ่เคยมามักมันเย็น
นี่น่ะ
เขาลมพี่น้อง
มันก็มีเหรอมันก็มีขี้ตม
มันน้ำตอนแห้งเนาะ
ออกจากน้ำงาม
งามลูก
งาม แล้วพันกระป๋องปกว่าแล้วพันงูอยู่หัวสมิมีงูเด้ มันบ่อาย ที่เราเกี่ยวกับที่แบบบน ฮะ ฮะ
ยัง
ฮะนะ มันเกี่ยว เออมันลง
ล้ม
มันคือลม พ้น เดี๋ยว ลมพัด
อืม พี่น้องเอ้ย เวลาผู้ใดอยู่ไปอยู่ไกลเนาะแบบบ่เคยเห็นทุ่งไร่ทุ่งนา
อ๋อ
ก็สิคิดฮอด อ่ากลิ่น
เขามาสี่มือ
ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ
มา
ก็สิฮอดกลิ่นทุ่งนา ไก่เนาะไก่ก็
นี่น่ะโอ้ย
เคยลำบากอยู่กับไร่กับนาเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นเขาไปเลี้ยงงัวเถอะ
เอ่อเฮ็ดนานี่มันลำบากเลยพี่น้องเอ้ยแต่ไก่ได้ไป
ฮะ
อยู่พุ่นไก่ก็
ฮะ อ๋อ
คิดฮอดอยู่
มันคือเลี้ยงงัวเถอะ
เอ้างัวเถิกเนาะก็เลี้ยงให้เนาะ
อ๋องัวเถอะมันมาจากไหน
งัวเถิกมันได้ในเรือนนี่แหละลูก งัวเถิกตัวบักใหญ่
มือไหนงัวเถอะคือหน้าโคตรตัวใหญ่
อืม
งัวเถอะใหญ่
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคนเด้อ
สบายดีป่าลุง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวไก่เด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์พ่อไก่เด้อ
อยู่ดีมีแฮงเด้อป้าลุง
ดีไม่แห้งเลยป่าลุง
โอ้ยสบายดี